สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยพาออกขวด ของอะโลคาเซีย Black Velvet นะคะวันนี้จะพามาออกขวดแก้วสารพัดนึกใบใหญ่นะคะหลังจากที่เราสั่งมาแล้วนะคะเนี่ย ในนี้ก็จะมีประมาณเขาบอกว่าประมาณ30ต้นนะคะเมื่อเราได้มาแล้ว เราก็มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ กระเทาะมาเพื่อให้มันเลื่อนลงมาเวลาเราทุบมันจะได้ไม่โดนต้นนะคะเสร็จแล้ว เราก็ เอามาใส่ถุงเพื่อไม่ให้เศษแก้วมันกระเด็นใส่เรานะคะ เสร็จแล้วก็ทุบนะคะ เรียบร้อย เศษแก้วเอาออกหมด ปล่อยลงนะคะ ลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาละลายนะคะมาล้างเนี่ยมาคลี่ออกนะคะคลี่ออก อันนี้คือแก้วสารพัดนึกต้นใหญ่นะคะ ใบใหญ่ มันจะมีใบเล็กแก้วสารพัดนึกใบเล็กกับใบใหญ่ คราวที่แล้วสั่งใบเล็กมาแล้วทีนี้ มาสั่งใบใหญ่ เนี่ย นะคะ ก็มาล้างวุ้นออกให้หมดนะคะอย่าให้มีเหลือเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรานะคะเนี่ยเราก็ล้างออก เขย่าเขย่าก็จะออก นะคะเนี่ย ลากยาวเลย นี่นะคะโอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะว่าจะทำยังไงค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะเอาวุ้นออกไปอย่าให้วุ้นเหลือนะคะเนี่ยอย่าให้วุ้นติดเหลือนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็เน่านะคะอันนี้หลังจากเราออกขวดแล้วเนี่ย มันก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะมันจะได้ประมาณ30ต้น30กว่าประมาณ31 32ต้นนะคะในหนึ่งขวดต้นมันใหญ่ก็มีมันทำให้รากมันงอนะคะ เวลาเราไปใส่ เครื่องเพาะปลูกเนี่ย มันอาจจะใส่ยากนิดหน่อยหลังจากได้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือไตรโคเดอร์มานะคะเพื่อที่ว่าเราจะมาแช่นะคะประมาณสัก30นาทีนี่เราก็ใช้เชื้อ ป้องกันเชื้อรานะคะ คนนะคะเอาลงไป งั้นก็ แช่นะคะ ประมาณ30นาทีนะคะหลังจากนั้นเราค่อยมา ลงที่เครื่องปลูกนะคะ อันนี้คือแก้วสารพัดนึกใบใหญ่นะคะ หลังจากที่ออกขวดแล้วก็แช่ไตรโคเดอร์มา 30 นาทีนะคะ เราก็จะมาลงเครื่องปลูกนะคะ ตรงนี้ เครื่องปลูกที่เราเตรียมไว้ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ มันมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่อยู่ในขวดเนี่ย ถ้าเราทำแรงไปนะคะ มันก็หัก เนี่ยล้างแรงมันน่าจะเกิดจากล้างแรงไป รากมันเยอะ ก็ลงไปนะคะ
เขาก็เว้าไปบัดนี้เขาก็เก็บไปไว้หันไปนี่ก็ว่าไปตัว
อันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาอีกสักต้น อันนี้
เฮ็ดบ่
แก้วสารพัดนึกนะคะ
กั้นบ่อยู่
อันนี้ก็เป็นการลงเครื่องปลูกนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวรอรดน้ำนะคะ อันนี้ดูหลังจากที่ออกขวดนะคะ แล้วก็ลงเครื่องปลูกของแก้วสารพัดนึกใบใหญ่นะคะ ทีนี้น้ำนะคะที่เราแช่ไปนะคะไตรโคเดอร์มาเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็อย่าทิ้งนะคะ เนี่ยใช้ได้ดีมากเลยทำให้รากของเขา งอกเร็วนะคะ นอกจากจะป้องกันเชื้อราแล้ว ใส่น้ำลงไป รดนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็สวยนะคะ ปลูกต้นไม้สวยงาม นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยรอดูนะคะว่าประมาณสัก กี่วันที่ตัวเขาจะฟื้นนะคะ ต้นเขาจะฟื้นแล้วเราค่อยมาดูกันอีกที ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ